คนวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าเทวดาคุ้มครองค่ะ คลิปดวงรายสัปดาห์อาจารย์ลงทุกวันจันทร์นะสำหรับวันนี้ไพ่ของคนวันพุธนะต้องอาศัยความเชื่อหน่อยนะใครที่ไม่เชื่อก็ผ่านไปฟังเป็นนิทานนะคะสนุกสนุกนะวันนี้เราจะแบ่งความเชื่อของคนวันพุธเป็นนะเชื่อในเรื่องของเทพเทวดานะคะกับเชื่อในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าผีแล้วแต่จะเรียกนะคะนะแต่ ขออนุญาตเรียกแบบนี้ให้ให้ชัดเจนนะคะหนึ่งคนวันพุธที่อาจจะเคยไปฝากตัวเป็นศิษย์ครอบครูเคยฝากตัวเป็นครูอาจารย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพท่านไหนนะคะนะไพ่ขึ้นมาชัดเจนนะคะถ้ามีคำถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านยังดูแลคุ้มครองเราอยู่ไหมอันนี้ตอบว่าอยู่นะคะและถ้าเราอธิษฐานจิตคิดถึงท่านท่านรับรู้ไหมอ่ะรับรู้นะคะและท่านก็อำนวยพรให้กับคุณนะคะแต่อีก part หนึ่ง part ที่สองก็คือว่าในช่วงนี้มันจะมีเรื่องสัมผัสพิเศษเรื่องราวแปลกๆที่อาจจะเป็นทั้งตัวของคนวันพุธเองและคนรอบข้างคนในครอบครัวคนรักนะคะมันจะมีเช่นเรา สัมผัสได้ถึงเสียงที่ได้ยินมาแปลกๆหรือเหตุการณ์ที่ มันไม่มีข้อสรุปนะคะ จับต้นชนปลายไม่ถูกเหตุการณ์ที่มันเป็นเหลือเชื่อเรื่องลึกลับเรื่องที่ เหนือความคาดหมายหาคำตอบไม่ได้นะคะนะก็ก็ถ้าเชื่อในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเรื่องของการสื่อสารเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณเนี่ยมันจะมีเรื่องเหล่านี้เข้ามานะคะดังนั้นทายทายให้รับรู้ไว้ว่า มันอาจจะมีเรื่องเหล่านี้เข้ามานะเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่ตัวคุณนะคะแล้วมันมีผลกับเรายังไงนะก็ถ้าเป็นในเรื่องของเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แน่นอนว่าท่านดูแลคุ้มครองนะคะท่านเป็นท่านเป็นพลังงานดีๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่เตือนก็คือสำหรับคนที่ขาดในเรื่องของบุญกุศลไม่ค่อยได้ทำบุญทำกุศลอ่าแล้วก็ผิดศีลเป็นประจำนะคะไม่ไม่รวมคนที่ ถูกบ้างผิดบ้างนะคะปะปนกันไปนะตามตามความเป็นมนุษย์ของเรานะคะคนที่ทำผิดอะไรหนักๆแล้วก็ไม่แก้ไขนะคะเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ที่เจ้ากรรมนายเวรมันอาจจะเป็นจุดจังหวะที่มันจะต้องเวียนมาเจอกันเป็นเหตุเป็นเหตุที่ว่าเราอาจจะต้องโดนนะคะหรือว่าชดใช้นะก็ว่าไปแต่ถ้าเราไหว้พระทำบุญสวดมนต์ก็อาจจะ เบาบางลงได้นะคะหาโอกาสสวดมนต์นะใครอยู่ต่างประเทศนะคะสวดมนต์บทที่เราชอบสลับสลับกันไปก็ได้นะคะสวดให้สม่ำเสมออย่าถามว่ากี่จบถามบ่อยมากเลยกี่จบดีนะคะถ้าวันนี้ไม่เหนื่อยแล้วก็หลายจบหน่อยวันนี้เหนื่อยแล้วก็สักเก้าจบหรือตามกำลังวันนะคะแต่ขอให้ทำสม่ำเสมอนะเรื่องแบบนี้แต่ละคนเนี่ย เขาเรียกว่าวิธีการปฏิบัติมันมันไม่เหมือนกันนะคะเป็นแนวทางก็คือขอให้ทำสม่ำเสมอนะเจ้ากรรมนายเวรอาจจะ ให้เราเจออุปสรรคบ้างความคล่องตัวน้อยลงแต่ว่ายังมีข่าวดีอยู่คนวันพุธอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคจากเพศตรงข้ามนะคะเพศตรงข้ามนะ ทั้งทั้งในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการหยิบยื่นความช่วยเหลือนะคะ ได้เงินแบบเนี้ยนะคะก็ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะในเรื่องของการรับรองในเรื่องของ connection แบบนี้เพศตรงข้ามจะให้คุณค่ะ